ตอนนี้เราอยู่กันที่โตเกียวแล้วนะคะทุกคน saranya C in โตเกียวหลังจากไม่ได้ถ่าย
ไปให้คำตอบ
vlog มา ห้าปี <laughs> อยู่นี่มาโผล่โตเกียวเฉยเลย เราลงเครื่องมากันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะเฮ้ยพี่ไอด้า
แถวไหน
มึงดูวิวนี้ มึงดูมุมนี้
เฮ้ยมึงกูนึกว่าอยู่ปารีสเอาดี
ตอนนี้ก็คือเดินเล่ร่อนเล่ร่อนกันมา หลายชั่วโมงแล้วยังไม่มีที่พักนะแล้วอยู่ที่แถว location อะไรนะ
ๆกูว่าแล้ว
เอาขอขอ
Sky Tree Sky Tree Tower
ไม่แล้วที่เราไปมาเมื่อกี้ชื่ออะไร
อ๋อ อาซากุสะไง
เออ
อยู่เป็นชาติเลยว่างั้น
<laughs> vlog นี้กินจุกๆ เที่ยวจุกๆ แน่นอนจะต้องรอดูกันนะคะ
กินไปกี่อย่างแล้ว
กินไปหลายอย่างแล้วท้องอืดมากอะตอนนี้เพราะนั่งเครื่องมา ห้องของเรานะคะ จากที่เดินเข้ามานะ บอกได้เลยว่าจิ๋ว จิ๋วเลยอะ แต่ก็ดูดีอยู่นะ นี่นี่คือห้องน้ำ ทุกคนนี่คือปอเป็นคนตัวเล็กแล้วใช่ปะแต่ปอรู้สึกว่าตอนนี้ใครๆก็อยู่ญี่ปุ่นปะแบบคนมาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมากเลยเนาะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปออยากที่จะมาเที่ยวอยู่นานมากๆเลยนะ แต่ไม่ได้มีโอกาสได้มาสักทีนะคะ นี่คือวันแรก full day วันแรกของเราที่ญี่ปุ่นนะคะปอก็เลยอยากจะมา chit chat อัปเดตพูดคุยเพื่อนๆกัน เราไม่ได้คุยกันนานมากๆเลยนะเราก็จะมาแต่งหน้าด้วยนะคะปอทำผมมาแล้วทำผมใช้เครื่องนี้ปอพกมาด้วยมันดีมากปอเคยรีวิวไปแล้วใน TikTok หรือ Reels ของปอนะคะไปดูกันได้เนาะอันนี้คือทำให้ได้ออกมา เร็วมากไม่ถึง สิบ นาทีเสร็จแล้วค่ะ เหมาะมากกับการ travel นะ จะมาลงกันแดดนะคะปอซื้อตัวใหม่มาตัวนี้จากญี่ปุ่นนี่แหละเพิ่งซื้อมาเมื่อวานประมาณ สองถึงสามร้อยกว่าบาท Biore นะคะปอเป็นคนที่กันแดดตัวไหนก็ไม่รอดว่ะ ตัวที่เขาดังๆหลายๆตัวของเกาหลีอะไรก็ไม่รอดนะไม่ชอบ แต่ใช้ตัวนี้แล้ว so far คือชอบมากๆเลยนะ อย่างเงี้ยเราทาไปคือแบบไม่มีความ tone up หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นซึ่งปอชอบมากๆเลยนะ เป็นแบบใช้แล้วเหมือนกับไม่ได้ใช้อะ <laughs> นี่คือห้องของปอนะคะ เป็นห้องเตียงคู่นะ ปอพักแถวอาซากุสะนะคะแถวตรงใกล้ๆตัว วัดตรงนั้นเลยคือแบบเดินไม่ไกลไม่ถึงสิบนาทีเลยใกล้มากๆ ราคาก็ไม่ได้แพงนะรู้สึกปอพักสี่คืนประมาณห้าร้อยดอลป่ะพี่อาดาหกร้อยดอล สี่คืนหกร้อยดอลประมาณหมื่นสองสี่คืนนะพักสองคนนะคะ ห้องคือเพื่อนญี่ปุ่นปอมาเมื่อคืนบอกเฮ้ยห้องดูดีเลย ถือว่าแบบไม่เล็กเลยสำหรับที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ปอมาเที่ยวนะคือหนึ่งก็คืออยากมาเที่ยวได้แหละ และสองคือปอมี product จะออกใหม่ก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน of course มาเที่ยวเราก็ต้องหาเงินนะคะ ถ้าเกิดมาเที่ยวเฉยๆไม่ได้นะแผนของเราวันนี้นะคะ เราจะไป fish market กันนะ ก็ จะไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมมือสอง จะไปพวกแบบฮาจูกุกินซ่าในเมืองอะไรอย่างเงี้ย สนุกแน่นอนปอรอไม่ไหวแล้วที่จะกินยับยับเลยทุกคนจะกินให้พุงแตกเลยอะมันเนี่ยหนึ่งอย่างนะที่ปอรำคาญมากๆกับการที่แบบสมมติปอ travel อย่างเงี้ย คือปอเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดว่า ขึ้นเครื่องหรือแบบว่าเดินทางนานๆอ่ะ จะท้องผูกเว้ยทุกคนคือแบบกินอาหารบนเครื่องแล้วปอเป็นคนแบบอึผิดที่ผิดทางไม่ค่อยได้ ก็จะแบบอึไม่ค่อยออกแล้วพอเราไม่อึบนเครื่องใช่ปะพอลงเครื่องมาเราก็ท้องผูกแล้วท้องผูกก็จะแบบท้องอืดปวดท้องอะไรเงี้ยเมื่อวานปอลงเครื่องมาใช่ปะปอ feel แบบหิวนะ แต่รู้สึกแบบกินไม่ลงอ่ะ เพราะว่าท้องมันอืดมากจากที่เราไม่ได้เข้าห้องน้ำมาทุกคน มันแบบอยากจะกินนู่นกินนี่แต่มันก็ท้องอืดกินไม่ค่อยอร่อยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือแบบเป็นปัญหาที่ปอเป็นมาตลอด ทุกครั้งที่เดินทางหรือแบบวันไหนที่ปออยู่ที่บ้านก็แบบอึไม่ออกกินอะไรก็ไม่อร่อยอย่างเงี้ยปอมีปัญหาอึไม่ออกท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเงี้ยมา forever เลยอะเป็นมามานานมากๆปอน่าจะเคยบ่นให้เพื่อนฟังกันบ่อยมากๆแล้วนะบางครั้งมันแบบเป็นอาทิตย์อะอึทีอะอึวันอาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละสองครั้งอย่างเงี้ยทริปนี้คือบอกเลยว่ามากินหนักๆนะคะ แล้วอาจจะไปสกีกันด้วย maybe I don't know let's go with the flow ยังไม่ชัวร์นะ All I got is this broken clock บอกเราไม่ได้ลง YouTube วิดีโอมาสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นกันนะ ทุกคนมาคอมเมนต์ในแบบ TikTok ปอหรือแบบใน Instagram ปออย่างเงี้ยว่าแบบเออพี่ปอหายไปไหนมาลง YouTube เดี๋ยวนี้ จะพยายามกลับมาลงนะทุกคน เดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรเป็นยังไงขอจะมาอัปเดตคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เรามาเที่ยวกันสนุกๆเนาะไม่ได้มาแบบไม่อยากมาซีเรียสเลยเท่าไหร่ ญี่ปุ่นคือเป็นอะไรที่จะต้องไปเร็วจริงๆนะเออถ้าเกิดอยากจะได้รูปสวยอะไรเงี้ยต้องไปเร็วๆแล้วก็เป็นประเทศที่ต่อแถวฉ่ำไม่ว่าจะทำอะไรก็คือต้องต่อแถว <laughs> ปอเป็นคนเกลียดการต่อแถวมากๆอ่ะ in life อ่ะแต่คือแบบปอรู้เลยจะต้อง จะต้องทำใจให้ได้กับการต่อแถว culture ของที่นี่นะคะ แล้วคนที่นี่เป็นคนที่แบบมีความอดทนอ่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ปอคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยอ่ะ ปอรู้สึกแบบ พอกลับมาถ่ายวิดีโออีกรอบปอแบบ กูถ่ายอะไร กูทำอะไรไม่ค่อยเป็นแล้วอ่ะจริงๆคือเหมือน feel แบบไม่ชินอ่ะหนึ่งอย่างที่แบบปอขาดไม่ได้นะคือ setting spray คือมันเหมือนกับจะไม่สำคัญใช่ไหมแต่มันเป็นขั้นตอนที่ ปอแบบ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้รู้สึกแบบมีอะไรขาดหายไปอ่ะ นี่คือความท้องป่องของปอคือแบบอึไม่ออกท้องอืดจาก traveling นะคะ นี่คือไม่ได้อึมาสามวันแล้วเนาะ แล้วคือตอนเนี้ยจะไปกินต่อเนี่ยจะกินอะไรไม่อร่อยเลยอะโอเค มาลงปากกันเถอะ everything เสร็จแล้ว ลง lip liner อุ้ยสีปากแค่นี้ก็สวยแล้วอะแค่ lip liner แล้วก็ blend blend ออกเอา สวยพอละแค่นี้ ญี่ปุ่นเนี่ยคือพื้นที่เขาจะมีความจำกัดนิดนึงถูกปะถ้าใครคิดว่าจะซื้อ suitcase ใหม่ ก่อนที่จะมาญี่ปุ่นนะคะ ปอนแนะนำซื้อตัวที่มันเป็นแบบ top open แบบเนี้ยทุกคนเห็นปะคือเปิดแค่ด้านบนอย่างเงี้ยชีวิตจะสะดวกมาก อันนี้คือแบรนด์ T Partner นะคะ ปอซื้อมาใหม่ suitcase ทั้งสองใบเลยนะ in love มาก เห็นปะถ้าเกิดว่ามันเป็น open แบบทั้งสองอย่างอะมันใช้พื้นที่เยอะ คือสิ่งที่ช่วยชีวิตปอมาก ๆ ที่ญี่ปุ่นทริปนี้นะ คือ Heattech จาก Uniqlo นะคะ ถ้าเกิดไม่มีคือตายแน่นอนทุกคนอากาศแบบศูนย์องศาเมื่อวานที่มา แล้วเสื้อฉันก็แพ็คมาแต่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าเมื่อเมื่อวานอะศูนย์องศาวันนี้เจ็ดองศาไง
วันนี้รู้สึกเออ
อืม
วันนี้รู้สึกแบบ
อ้าวตัดหัวเพื่อนว่ะ
เย่เราจะมาดูเซเว่น tuna mayonnaise kelp pickle pickle plum kelp in soy sauce ตอนแรกปนึกอ่านเป็น keep in soy sauce อีก
ไม่ต่าง
spicy pollock roll อันนี้คืออะไรอ่ะ ไข่ปลาปะวะ พอกินอันนี้ดีกว่าเราอยากอยากกินแซนด์วิชที่มันเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีครีมอ่ะ แต่งหน้ามาในที่มืด
คุณอะไรซ้าย
ๆ เอ้ย ฉันโปอยู่
โปอยู่ เออสาลายไม่ขาดได้นะ
นี่คืออาหารเราเดินกัดเลย
สาลายเหนียวไหม
อ๋อ
อืมยำ
ข้างในเป็นแบบไข่ปลาอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
รวมกันสี่ดอลเลยเหรอ
เออ
รวมกันร้อยหนึ่งเหรอ
เออ
อืมก็ไม่แย่
ก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบห้าสิบ
แต่แพงกว่าเมืองไทยเนาะอาหารที่เนี่ย
ใช่
อืมอร่อยว่ะ
แล้วของกูอ่ะเขาก็มีวิธีการแกะกูแกะ
เป็นแบบ perfect breakfast stuff อะ
มึงอย่ากินเยอะดิ หยุด
<laughs> ไปตลาดปลากันนะคะ ชื่อตลาดปลา เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะเราจะกำลังจะเดินไปสถานีอาซากุสะกัน
ชอบอันนี้ไหม
ที่ญี่ปุ่นนะทุกคนที่ปอสังเกตเลยคือบ้านเมืองเขาสะอาดมาก แต่ไม่ค่อยมีถังขยะเลยเขาไม่ให้ทิ้งอย่างอื่นนะแก ให้ถึงอ่ะ เขาให้ทิ้งแต่ขวดอ่ะ
ขวด
เออ ไม่เจอแล้วเนี่ยพอกินไม่หมดใช่หาที่ทิ้งไม่ได้ ก็เดินถือไปนะคะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
กล้องแบตหมด เป็นบล็อกเกอร์ภาษาอะไรเอากล้องมาแล้วแบตหมด
ไม่เป็นไร
เราไปสั่งกาแฟมากินนะคะสรุปก็คือยังไม่ถึง Fish Market
เอาเดินไม่รอกูเลย
รู้งานมาก
เดินไม่สนเลย เหตุการณ์มันคุ้นๆป่าวะ
คุยกันอะไร
ที่เกาหลี
เออเหมือนไอ้นั่นไอ้กังกวางเจา
กวางเออกวางจาง
กวางจาง Market
เออ ต้องงี้ดิวะ
ของสัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงหัวเขาหม่งอันนี้แล้ว มึงสตรอเบอรี่ do not touch โอ้ยมึงปะล่ะสองอันเองอะสองอันเท่าไหร่เนี่ยสองอันห้าดอล
Thank you สี่ร้อย
สี่ร้อยก็สี่ดอล
ร้อยยี่สิบบาท
เออ เป็นไง อืม หอมไหม หอมย่างถ่านวะ
แห้งๆว่ะเพราะว่าแถวยาวแปลว่าอร่อย
มึงแถวย้ายไปอะไรอร่อย
อันนี้คือไข่ไข่
มึงแต่ดูหน้าก่อนคนอะไร
คนอะไร
ไข่ม้วน คนก็คน โอ้ยฝรั่งทั้งนั้นมึง
ไข่ม้วนนะมึงจะอร่อยขนาดเลยเหรอ
มีแถวทุกร้าน
มีแถวทุกร้าน
ต้องต่อแถวทุกร้าน เอ ห้าวากิว คนขายหน้าดีว่ะ มึงเขาเป็นลูกครึ่งเหรอหนุ่มหล่อบอกต่อด้วย
ไหน
เฮ้ยมึงดีเหอะ
อ่ะมึงคือแบบคนเยอะทุกที่
มึงจะมีความอดทนปะล่ะ
ห้าแฟน กูไม่มี
เหมือนเป็นเออ เหมือนเป็นประเทศที่ฝึกความอดทนกูเลยว่ะ saranya มักจะตาดีเสมอ หุยดูดีอะแก
Thank you ได้ที่นั่งแล้ว เราจะมาสั่ง bluefin tuna แล้วก็อูนิแล้วก็แซลมอน roll นะคะแล้วก็ shrimp เราได้ร้านนั่งกันแล้วนะคะ
อันนี้คือจาน recommended ของเขา อันนี้คือ bluefin ปะ
อันนึงอาจจะแบบอ้วนไม่เท่าอีกอันนึง fatty ไม่เท่าอีกอันนึง
อ๋อ แต่สีไม่เท่ากันก็เลยเขาก็เลยต้องแทรกเหรอ
แต่สีไม่เหมือนกันมันคนละมันคนละ cut ไง
พอใช้พาสปอร์ตอะไรเข้าญี่ปุ่น
ใช้พาสปอร์ต Aussie
ได้กี่วัน
เข้า สองเดือนปะ ใช่ปะวะ
ได้ยัน May อ่ะ เอ้ย May หรือ June เนี่ยแหละ
ไม่ใช่ March March แน่เออได้ถึง
March โอ้ my oh my bad เออ March เออ
March ประมาณสองเดือน ที่ได้ใช้พาสปอร์ตไทยเข้าได้
สิบห้าวัน เขาให้กูอยู่แค่สองอาทิตย์
ที่พาสปอร์ตไทยนี่คือแบบเซ็งเลยเก่งแทนเขาอะ
คุณลุงทำตัวไม่ถูกแล้ว
ไม่ต้องตัว
<laughs>
เก่งแทนเหมือนมันต้องต้องพลัมตลอดเวลา
ใช้ liquid liquid เขียนหรือเปล่า <laughs> อุ้ยลุงเขาเช็คกล้องแล้วอุ้ยเขาเพิ่มเขาเพิ่มเขาเพิ่ม อืม ดูดู
โอ้ยพวกนี้
ไม่กินสักทีถ่ายอยู่ได้
ไม่น่ากล้ากินเลยอ่ะแม่งแบบ
มันสวยเกิน
สวยมากเออ อืมอร่อยอ่ะ
อย่าร้องไห้ดิ
อร่อยมากอ่ะ
แม่บ้านซิดนีย์แล้วหนึ่งแปดร้อยห้าสิบแปดดอลห้าแปดจุดห้าดอล
แปดร้อยห้าสิบ
เฮ้ยทำไมแพงขนาดนี้อะเฮ้ยตะเกียบจากไม้อะไรอ่ะ
แพงปะวะแต่อันนี้มันก็แบบมีความแบบรายละเอียด น่ารักมากทุกคน เป็นของฝากที่ดีมาก
เลือกอย่างตั้งใจ
Thank you
อันยาโต
ไอ้พวกนี้มา
เออ รอบสามแล้วนะตัดสินใจได้ยัง
คือเอาไหนเอาสีชมพูหรือว่า
อันนี้เขาเลือกอันนี้ให้เรา
โอเค
นี่
Thank you Cheers
โอเค
กินแล้วนะคะ
อืมหวานหวานมาก
อร่อยมาก มันแบบหวานหวานหอมหอมๆเนาะ
อืม
อร่อยจริงว่ะ มันไม่เหมือนสตรอเบอรี่ปกติมันแบบแข็งแข็งนี่มันแบบนิ่มอ่ะ แล้วข้างในมันเป็นสีขาวๆอ่ะ
เออว่ะ
อร่อยอ่ะ อยู่ที่กินซากันค่ะจะไปร้านของมือสองใช่ไหมกำลังเดินไป
ใช่
เขาบอกร้านนี้คือทุกคนต้องไป
เดินเข้ามามันไม่ใช่สไตล์ปอ ได้คนแรกเลยจ้า
นะ ตอนไม่มีแบรนด์อันนี้เป็นมือสอง แต่คือผ้าดีมาก ตอนแรกบอกเลยไม่น่าจะเจออะไรที่ชอบหรอกมาเลยว่าอ่ะ
อืมอืม อู้ น้ำตาจะไหลอีกแล้ว
กูอยากกินมานานมากอันเนี้ยจริงๆสั่งที่ซิดนีย์มากินถ้ากูแบบอยากอ่ะ
อืม แล้วเป็นไง ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
ร้อน Worth the wait ไหม
โอ้ย
เซอร์ไพรส์มากจ้า ไม่เคยเห็นปอกินหมด
อยากกินจัด
โอ้โห
อิ่มแบบ
สงสัยยากมากอะ
จะอ้วกแล้วอ่ะอิ่มแบบจะตายแล้วเนี่ย ปวดท้อง
<laughs> โอ้ย
ปวดกระดุมนะ ปวดท้องอ่ะของจริงไม่คอนเทนต์เหี้ย
ไหวบอ
แบกกลับบ้านได้ปะ ไหวปะทุกคนมาเพิ่งกลับมาว่าปวดท้องมากเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ย
อ้อ อ้อปวดท้องอ่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่าเป็นเป็นจริงๆนี่คือแบบไม่คอนเทนต์นะเป็นจริงๆท้องโคตรป่องอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเกิดเหตุการณ์จริงจากชีวิตประสบการณ์จริงของปอมาแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมปอถึงทำ product ตัวนี้ออกมานะเพราะปอมีปัญหานี้มาตลอดชีวิตของปอเลยนะสองปีต่อมานะคะขอ introduce สินค้าใหม่จาก POSIE นะ นี่สินค้าใหม่ของเราคือ POSIE PROBIOTIC Jelly นี่เองนะคะ Jelly Probiotic ที่ปอบอกเลยว่าชีวิตนี้ปอขาดไม่ได้ใครเป็นคนที่ท้องผูกระบบเผาผลาญไม่ดีระบบย่อยไม่ดีจะต้องลอง POSIE Jelly ตัวนี้เลยนะคะช่วยชีวิตปอไว้มากๆเลยจริงๆทุกคนที่ไม่ว่าตอนที่ปอเดินทางหรือตอน everyday ชีวิตประจำวันของปอทั่วไปอ่ะปอเป็นคนถ่ายไม่ค่อยปกตินะคะเป็นคนท้องผูกตลอดระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเลยทุกคนสองปีที่ผ่านมานะคะปอกับทางทีมเราเลย develop ตัว POSIE Jelly Probiotic ตัวนี้ออกมานะบอกเลยว่า test มาแล้วกับคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีอย่างปอและอย่างทุกคนเพื่อนๆชอบกันแน่นอนหนึ่งกล่องเข้ามาด้วยกันสิบซองนะคะหน้าตานี้แล้วอยากให้ดู packaging packaging คือสวยมากดูแบบเก๋มากนี่คือหน้าตาซองข้างในของเขานะคะแต่มันก็จะมีช่วงที่ว่าปอทานตัวนี้ไปเรื่อยระบบขับถ่ายปอแบบสมดุลมากขึ้นปอไม่ต้องทานตัวนี้ก็มีนะคะมันไม่ใช่แบบจะต้องกินตลอดเนาะตอนแรกจะไปเดิน ชิบูย่ากันคืนนี้นะแต่ไปไม่ไหวจริงมันปวดท้องเขามาในรสสตรอเบอรี่นะทุกคนแล้วคือมันอร่อยมากกินเหมือนกินขนมกินเยลลี่อะสมมติตอนคืนตอนไหนเราหิวๆอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากได้อะไรแก้ขัดก็คือกินตัวนี้แทนได้เลยนะ อร่อยจริงๆเป็นแบบ snack มาในตัวปอเป็นคนที่กินโปรไบโอติกมาหลายตัวนะคะบางตัวกินแล้วปวดท้องบิดแบบ ปวดท้องหนักอะแบบมันไม่เหมือนกับมันปวดท้องเยอะเกินไปอะตัวนี้คือถ่ายเป็นธรรมชาติไม่ปวดท้องบิดเลยนะคะถ่ายสะดวกถ่ายง่าย ปอจะกินหนึ่งซองนะคะ ปัญหาที่ปอมีและปอเชื่อว่าหลายคนจะต้องมีปัญหานี้แบบปอนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะมาให้ดูว่าท้องจะยุบขนาดไหน คือ POSIE PROBIOTIC JELLY ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อกันได้แล้วนะ ราคาตอนนี้ลดเป็นโปรอยู่นะคะ กล่องละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะคะ ไปดูโปรกันได้ที่ LINE at POSIE Skin หรือว่าที่ SHOPEE POSIE Skin ได้เลยนะคะ จะต้องไปลองกันจริงๆทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าทำมาจากคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายจริงๆอีกหนึ่งอย่างกินตัวเจลลี่ตัวนี้มีการช่วยทำให้เราไม่ค่อยหิวด้วยนะคะ คุมความหิวด้วยนะช่วยลดบวมเค็มด้วยนะ โอเคปอก็ไปนอนก่อนนะคะ แล้ว good night นะ อะไรอ่อนกว่าเดิม ไปอึมาแล้ว ท้อง หายป่องแล้วนะ รู้สึกดีมากได้อึไม่รู้สึกแบบ มวนท้องหรือว่ารู้สึกแบบท้องป่องแล้วอะ
さん号松本行き。
เรากำลังรอ train อยู่กำลังจะไปภูเขาฟูจิกัน
ご乗車には指定席。
เราซื้อตั๋ว เจ อาร์ Express นะคะ นี่รออยู่ที่แพลตฟอร์ม ดื่ม Posy คอลลาเจนของปอกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะ จะนั่ง train ประมาณประมาณสองชั่วโมงรวมๆนะคะทริปนี้ อยากจะให้ดูผิววันนี้คือไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะ ตื่นมาคือ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ คอลลาเจน Posy ดื่มแล้วผิวสวยลดสิวนะคะ ใครอยากผิวอย่างนี้จะต้องไปดูกันนะ มีโปรอยู่โปรเด็ดมากไปดูกันได้ที่ LINE at POSIE Skin หรือว่าที่ SHOPEE POSIE Skin ได้เลยนะคะ เรามาถึงตรง Iconic Spot กันแล้วนะคะ คนต่อแถวกันถ่ายรูปค่ะ นี่เห็นว่าตรงนี้คือเขาต่อแถวถ่ายรูปกัน <laughs> เขาต่อแถวถ่ายรูป หนึ่งสอง มี vlog ไหมคะ มีนี่ไง
รอดู รอดูนะ รอดูนะ ติดตามตลอดเลยค่ะ
ใส่เด็กอ้วนสัสๆกินราเมงมาทั้งชามแล้วนะคะ มากินไอติมต่อนะ อันนี้คือไอติมที่ปอดูใน TikTok เขาบอกอร่อยมาก อันนี้คือหน้าตาไอติมของเขา
เยเด็กอ้วน อุ้ย ไม่
ปกติเป็นคนไม่ชอบกินไอติมอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะ แต่เห็นเขารีวิวต้องกิน
ที่เด็ดมันอยู่ที่โคน
อืม
ดีเนาะ
หุยโคตรอร่อยอ่ะ คล้ายๆแบบเวอร์ชันแบบ luxury ของ แมคโดนัลล์อ่ะ
เออใช่
แต่คือมันมีความแบบมันแบบ เป็นแป้งเหมือนคุกกี้ใช่ปะ อร่อยมาก ต้องลองกันนะ หนาวขนาดนี้ก็ยังกินไอติม สู้นะคะ
มึงทำอะไรลงไปนะ
เราเพิ่งจอง last minute booking ไปนะคะ คือตอนเนี้ยทั้งโตเกียวอ่ะ ไม่มีที่ว่างเหลือเลย ไม่แทบจะไม่มีเลยเหลือคือละสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยสองหมื่นบาทอ่ะ แล้วคือตอนเนี้ยพรุ่งนี้เราเช็คเอาท์แล้วไม่มีที่อยู่ต่อเว้ย คือมันไม่เหลือเลยจริงๆอ่ะ อยู่ดีปอก็ไป randomly เจอที่ที่หนึ่งแปดสิบดอลต่อคืน
แล้วก็
แล้วก็
หาได้ยังไงได้ไงก่อนงง
location ดีด้วย
ใช่แล้วแบบอยู่แถวนี้อะแล้วแบบมึงหาได้ยังไงอะ
ไม่รู้ ปรากฏกู book ของปีหน้า โรงแรมใหม่มาแล้วนะ เป็นโรงแรมเป็นเรื่องเป็นราวเลยทุกคน เข็นกันมาจากที่พักที่เดิมนะ โรงแรมที่สองค่ะ ที่ได้เมื่อเช้านะคะนี้ ได้อยู่ชิวๆ
ชิวๆมินิมอล
ตอนนี้เลือกมากไม่ได้เอาจริงๆปะที่พักที่สองของเรานะคะ เตียงใหญ่กว่าอีกที่หนึ่งเนาะ ราคาพอๆกันด้วยปะ
ใช่ถูกกว่า
ถูกกว่าเออ ห้องน้ำเอ้ย นี่เก๋อันนี้ถูกกว่า อีกที่หนึ่ง ห้องน้ำใหญ่กว่าด้วย ดีใจมากตอนแรกนึกว่าจะไม่มีที่นอนแล้วมาไปหาของกินกัน
ใช่ มีคนเมื่อคืน
<laughs> กูเครียดกูน้อย
หน่อย fussing around
กูน้อยมากกูเกลียดแล้วคือประเด็นคือที่เราจองกันเมื่อคืนน่ะ ก็คือไม่ได้ ก็คือ pending มาทั้งคืนแล้ว คือเขาไม่ accept นะ อันนี้คือเลยเพิ่งจองเมื่อเช้านี้เองเลยได้นะใครอยากซื้อสตรอเบอรี่นะคะ อย่าไปซื้อที่ตลาดปลานะ ที่นี่คือแบบถูกกว่าเยอะเลยแล้วได้เยอะกว่าด้วยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่อาซากุสะนะ นี่ มากันที่ซูชิโร่นะคะ ร้านนี้เหมือนปอเคยไปกินที่ไทยมานะ แต่ที่นี่คือมี option เยอะกว่า ที่ไทยปอไปกินที่เซ็นทรัลเวสต์วิวเอ้ย ราคาถูกอยู่นะแม่
มีซาชิมิไหม
Yellowtail ปัวเลย Yellowtail
อุ้ย
อุ้ยทุกคนดูความอ้วนของนี้ดิ ความแบบ ความฉ่ำ Fatty tuna นะ น้ำตาจะไหลเฮีย
เอาอีกแล้วเหรอ
อร่อยมากละลายปากของจริงค่ะ อร่อยมากไอ้เหี้ยอูนินะคะ
เป็นไงอูนิเป็นไงสดปะ
Yellowtail นะคะ Fatty Yellowtail คือติดใจกันมากนะ ดูลาย ดูความอ้วนของมัน เรากำลังจะนั่งรถไฟชินคันเซ็นไปสกีกันนะคะ ไปสกีกันที่กาล่ายูซาวะค่ะ
กูงงนะ เป็นครั้งแรกที่อ่านอ่านชื่อแต่ละที่ถูก
ของเราอะไรอ่ะ
อ่า
ดีวะ เออใช่
เออเราน่าจะได้นั่งด้วยกันนะ อ่ะ ได้นั่งมือริมหน้าต่างละ
เสบียงของเราในทริปนี้นะครับข้าวปั้นทูน่านะ แล้วอันนี้เป็นหน้าน่าจะเป็นไข่ข้างใน แฮมกาแฟแล้วก็ orange juice เรามาถึงกันแล้วนะคะ นั่ง train มาชั่วโมงหนึ่งนะหิมะสวยมาก กำลังหาทางไปอยู่ไปไงวะ ระวังลื่นนะ เรากำลังรอรถบัสนะคะเมื่อกี้พลาดไปคันแรกเนาะคันที่สองมาอีกยี่สิบนาทีนะมารอบัสตรงนี้ เราขึ้นบัสมากันแล้วนะคะพวกเราแต่งตัวกันแบบชิลสุดเลยคนอื่นเขาใส่ snow gear กันมาหมดแล้วนะ รอกระเป๋าไปแค่นี้ เราซื้อเป็นแพ็กเกจแบบมีเช่าชุดเป็น one day ticket อย่างนี้มานะคะเราซื้อมาจาก Klook นะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเขียนไว้ให้นะแต่จะไปเอาชุดเกียร์กันแล้ว
เราก็อยู่ข้างๆกันสุดท้าย
ตื่นเต้นมากเราจะตายไหมวะ
เฮ้ย ไม่ตายหรอก
ข้างในใส่ Heattech นะคะของ Uniqlo save ช่วยชีวิตมาก ปกติเวลาปอมาเล่นอ่ะปอเล่นกับคนที่เก่งกว่าตลอดนี่คือเรากูมากันสอง
เลเวลเดียวกัน
ไม่รู้เรื่องทั้งคู่เลยตื่นเต้นอ่ะปกติไปกับคน
เอ้าชนแล้ว
ไปกับคนรู้งานไง
จองนาทีสุดท้ายทุกอย่าง จะไปแล้วโอ้มึงเอาขึ้นแล้ว วู้ฮู้ Look at the view.
โอ้ my god สวยมาก
Wow.
โอ้ทุกคน สวยอ่ะตื่นเต้นอ่ะ คิดถูกมากที่มาเพราะเราไม่รู้ทางว่ามันเป็นอะไรไงต้องดูว่าจะ อันนี้ก็โอเค
เราหารกล้ากันมากนะดีๆ
เราห่างกันมาก
จริงๆ
ไม่เป็นทั้งคู่ มึงดูน้องตัวจิ๋วยังได้เลยไอดาวต้องได้
โอ้ยกูเบรกเป็นแล้ววะเอาวะ สูงมาก ไม่ล้มเลยเก่งมากเธอน่ะ
ต่อแถวกินข้าวกันนะ เมื่อยมากแต่สนุกมากเลยทุกคน แล้วก็กูเพิ่งเริ่มกินเอานี่ หมดแล้ว
หมดแล้ว
หิวไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ดู
หิว
slow girl กันนะไม่ไปกินได้ต่อไป
เออ
หิมะตก ไม่เป็นไรทุกคนสวยมากไม่เคยมาอย่างนี้แล้วหิมะตกอย่างนี้เลยเคยแต่เจอหิมะปลอมเนี่ย ว้าวขนาดที่อิตาลีไปยังไม่ตกแบบอย่างนี้เลยอะ
มาสกีกันที่ไหน
กาล่าอาสุกายะ
มั่นใจแค่ไหน
กาล่าสุกายะ ลายุคาสะ
เมื่อเช้าอุตส่าห์พูดดีแบบจำได้กูแบบ impress มาก
ยูโซน่า
อะไรนะ ยูซอนน่ามันญี่ปุ่นตรงไหน
นุ่มอย่างกับเตียงนอน
มึงทำไมตั้งเตียงนะ sorry ช็อก
เฮ้ยแต่ร้อยกว่าบาท นุ่มมากซื้อได้พัก
ปะล่ะ อันนี้คือทำผมให้เข้ากับเจแปนเนาะ
เออเป็นสไตล์มันหนุ่มมองเยอะมากหลังจากทำผม เขาพูดแนวคิดคิดมาเองลงเอง Is that good? Thank you. สงสารเขาอะ นี่คือเรากลับมาที่โรงแรมกันแล้วนะคะปอก็แบบนั่งจัดของอะไรไปแล้วก็แบบเออเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยได้มาถูกมากเลยตัวนี้ทุกคนผ้าพันคอปอได้มาแปดดอลประมาณร้อยห้าสิบบาท
อืม
ซื้อเสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้มาอุ่นมากแล้วใส่คุ้มมากใส่แบบสามวันติดแล้วพันกว่าบาทแล้วคือแบบดีมากซื้อมือสองมานะคะแล้วกูแบบภูมิใจมากที่กู
ซื้อมือ
save เงินบอกก็แบบเออกูเป็นคนแบบใช้เงินแบบประหยัดมากเลยแต่มึงจะนั่งแท็กซี่ไปสนามบินเสียค่าเท่าไหร่คะ
ร้อยดอลเอามาถัวเฉลี่ยกับค่าเสื้อกับค่าผ้าพันคอไปแล้วกัน
มันกับ เสียเงินกับเรื่องแบบเป็นคนขี้เกียจอะเสียเงินกับความสบายอะจริงๆปออะ
ลองปัดซ้ายปัดขวาที่นี่ยังอ่ะ
ยัง
ลองดิ
เดี๋ยว
อยากเห็นแน่ บูยาชิบูยา